คุณหญิงพิมพกา นี่คุณกล้าบุกเข้ามาในที่ทำงานของฉันในสำนักงานที่นี่ คุณไม่กลัวเลยหรือยังไง
คุณไม่ไปตามนัดนี่คะ คุณเคทลินโรส ผู้กองโรสคะ คุณไม่ไปตามนัด ดินเนอร์ของเราที่โรงแรมที่ฉันจองเอาไว้ ฉันก็เลยต้องมาหาคุณในคืนนี้ ได้ข่าวจากลูกน้องของคุณว่าคุณทำงานหนักมากในการสืบสวนคดี แต่ว่าฉันก็คงจะมาขัดคุณ ทำให้คุณได้พักผ่อนกับฉันซะหน่อย เราจะดินเนอร์กันที่นี่ก็ได้ แค่ปิดประตูแล้วก็นั่งลงตรงข้ามฉันเท่านี้แล้วคุยกันให้เป็นการเป็นงานจะดีกว่านะคะ
หมายความว่ายังไงกันคะ คุณหญิงพิมพกา คุณหญิงใหญ่ คุณทำเกินไปไหมคะ คุณเข้ามาที่นี่มันอันตรายมาก ฉันไม่อยากให้ใครเห็นเราสองคนที่นี่เลย แม้ว่าฉันจะแต่งตัวนอกเครื่องแบบอยู่ แต่ทุกคนที่นี่ก็รู้ว่าฉันคือใคร ฉันยังอยู่ในเวลางาน
นี่มันเลยเวลางานแล้วต่างหากล่ะคะ นี่มันดึกมากแล้ว คุณจะทำงานอะไรอีก คุณแค่นั่งลงและคุยกับฉัน คุณไม่อยากจะได้เหรอข้อมูลที่ฉันจะบอกคุณนะคะ
ก็ได้ ฉันจะดินเนอร์กับคุณที่นี่แล้วกัน ฉันตามใจคุณทุกอย่าง ฉันขอเพียงคุณบอกฉันมา เรื่องที่คุณอยากจะได้ตัวฉัน ฉันตกลงค่ะ ฉันตกลงที่จะเอาตัวฉันแลกกับข้อมูลเรื่องผบ.ตร.ที่คุณบอกว่าเขาคดโกงหรือทำทุจริต และเกี่ยวข้องกับคดีการตายของนักธุรกิจที่ฉันกำลังทำอยู่ ถ้าคุณบอกข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์ในการลงโทษคนผิดแล้วก็ ถึงแม้จะเป็นผบ.ตร.หรือหัวหน้ากรมตำรวจหรือใครก็ตาม ฉันจะจับเขาให้ได้ ฉันจะให้เขาได้รับบทลงโทษที่สะสม ฉันขอแค่คุณร่วมมือกับทางเรา โดยไม่บอกใครและปิดเรื่องนี้เป็นความลับเอาไว้ จนกว่าคดีจะเสร็จสิ้น ทุกอย่างต้องทำอย่างระมัดระวังถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าเป้าหมายของเราไหวตัวทัน รู้ว่าฉันจับมือกับคุณแล้วก็ ฉันอาจจะโดนไล่ออก หรือพวกเขาอาจจะทำลายหลักฐานหนีความผิดได้ทัน ได้ทำให้เราจับเขาไม่ได้ ผบ.ตร.คนนั้น ฉันเองก็สืบข้อมูลมาบ้างแล้วเหมือนกัน คุณทำให้ฉันตาสว่างมากขึ้นนะคะ คุณหญิงพิมพกา จากที่ฉันไม่เคยสืบสาวราวเรื่องข้อมูลของคนที่นี่ ตอนนี้ฉันก็สงสัยมากขึ้น ว่ามีโครงข่ายและคนบางกลุ่ม ที่อยู่ในเครื่องแบบ แต่ทำเรื่องที่อันตราย
คุณคิดได้แล้วสินะคะ คุณเคทลินโรสในที่สุด คุณก็ฉลาดมากขึ้นสักทีนะคะ คุณนั่งกินข้าวกับฉันตรงนี้ แต่หลังจากนั้นเราไปต่อกันที่โรงแรมได้ไหมล่ะคะ
คุณพูดจริงเหรอคุณหญิงพิมพกา ที่คุณอยากได้ตัวฉัน ทั้งที่รู้ว่าฉันทำทั้งหมด ก็เพื่ออยากล้วงข้อมูลจากคุณ แต่คุณก็ยังไม่กลัวการตีสนิทของฉันในครั้งนี้เหรอคะ
ทุกคนรอบตัวฉันไม่มีใครจริงใจทั้งนั้นแหละ ฉันไม่ไว้ใจใครอยู่แล้ว แต่การที่คุณบอกซึ่งหน้า การที่คุณหวาดระแวงในตัวฉัน และการที่คุณก้าวเข้ามาประกาศตัวแบบนั้น ฉันว่ามันก็จริงใจพอสมควรแล้วล่ะ คุณจะหลอกฉัน คุณยังบอกว่าคุณจะหลอกฉัน แบบนี้ฉันยังต้องกลัวอะไรอีกล่ะ คุณนี่เป็นคนซื่อซะจริงๆเลยนะเคทลินโรส คุณทำงานที่นี่ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะคนที่นี่ไม่มีใครซื่อสัตย์อย่างแท้จริงกันทั้งนั้นละค่ะ คนที่ซื่อสัตย์อย่างแท้จริงและทำงานอย่างสุจริตอย่างแท้จริง พวกเขาก็ไม่ได้ก้าวหน้าขึ้นสูงขึ้นไปในหน้าที่การงานของที่นี่หรอกนะคะ มีแต่คนที่คดโกงเท่านั้นละค่ะ ที่จะมีอำนาจในประเทศนี้ คุณเองก็รู้ดีไม่ใช่หรอคะ
เรื่องนั้น
คุณพูดไม่ออกเลยเหรอคะคุณเคทลินโรส ถ้างั้นเราทานข้าวกันก่อนก็ได้ค่ะ เผื่อว่าคุณจะเปิดปากคุยกับฉันมากขึ้น ฉันก็อยากคุยเรื่องส่วนตัวของคุณกับฉันเหมือนกันนะคะ ฉันได้ข่าวว่าตอนเด็กๆ พ่อของคุณถูกฆ่าตาย แต่คดีนั้นก็ปิดลงแบบไม่สวยไม่ใช่เหรอคะ เหยื่อเป็นแพะรับบาปในคดีนั้นและคนร้ายก็ยังลอยนวลอยู่ คุณเองก็สงสัยมาตลอดไม่ใช่เหรอคะว่าใครที่เป็นคนที่ทำให้พ่อคุณที่เป็นตำรวจนั้นถูกฆ่าตาย คุณคิดว่าจะเป็นอาชญากรบ้านๆทั่วไป หรือคิดว่าจะเป็นคนในเครื่องแบบกันล่ะคะ คุณเคทลินโรสไม่อยากจะรู้เรื่องแล้วหรอ
ที่คุณพูดมันหมายถึงอะไร นี่คุณรู้อะไรเกี่ยวกับคดีการตายของพ่อฉัน ที่มีลับลมคมในและมีเงื่อนงำอยู่ คุณรู้อะไรมาอย่างนั้นเหรอคะ ได้โปรดบอกฉัน
ฉันจะบอกคุณก็ได้ แต่ก็มีข้อแม้ค่ะ คุณต้องไปต่อกับฉันในค่ำคืนนี้ คุณอยู่กับฉันทั้งคืนได้ไหมล่ะคะ คุณเคทลินโรส
ฉันสงสัยจริงๆว่าทำไมคุณถึงอยากได้ตัวฉันนักหนา นอกเหนือจากความสามารถและสมองของฉันในการเป็นนักสืบ คุณจะเอาฉันไปทำอะไรล่ะคะ คุณหญิงพิมพกา คุณหญิงใหญ่ ที่คุณพูดจะให้ฉันอยู่กับคุณทั้งคืน มันอันตรายเกินไปหรือเปล่า คุณเชื่อใจฉันจริงๆเหรอว่าฉันจะไม่เผลอจับคุณ หรือไม่เผลอทำอะไรคุณในคืนนี้ ยังไงฉันก็ยังมียศอยู่ และฉันสามารถทำแบบนั้นได้ แล้วคุณก็รู้ตัวดีว่าคุณคือใครนะคะ คุณหญิงใหญ่ มันจะเกินไปไหมคะ
ฉันรู้ว่าฉันเป็นใครและรู้ว่าคุณเป็นใคร แต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันเห็นคุณ ฉันรู้ว่าเราสองคนดึงดูดกัน คุณเองก็รู้ หรือว่ามันไม่จริงอะฉันอยากได้คุณ ไม่ใช่แค่ให้คุณมาทำงานให้กับฉัน ไม่ใช่แค่ฉันจะใช้สมองของคุณ แต่ฉันอยากจะใช้ร่างกายของคุณด้วย คุณแลกตัวคุณสิคะ ที่อยากจะได้อะไร เพราะสำหรับฉันแล้วไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆในโลกนี้หรอกค่ะ มีแต่ต้องแลกเปลี่ยนกันทั้งนั้น แค่เนี้ยฉันจะดีกับคุณที่สุดแล้ว และฉันก็อ่อนโยนกับคุณที่สุดแล้วนะคะ คุณโรส
ในเมื่อคุณกล้าพูดถึงขนาดนั้น ฉันก็ใจกล้าพอที่จะให้คุณได้ทุกอย่าง ขอเพียงแค่คุณให้ในสิ่งที่ฉันต้องการ และทำให้ระบบยุติธรรมที่มีช่องโหว่นี้ถูกปิดลงสักที
ได้สิ ถ้าอย่างนั้น ฉันช่วยคุณ คุณเองก็ช่วยฉันด้วยนะคะ ในคืนนี้
ฉันตกลง คุณหญิงใหญ่ ฉันจะอยู่กับคุณทั้งคืนและไม่ไปไหน รับรองว่าคุณจะได้จากฉัน อย่างเต็มที่เช่นกัน จะไม่ใช่คนที่จะไม่แฟร์กับคนที่ฉันร่วมงานหรืออยู่ด้วยหรอกนะ
ก็เพราะว่าคุณทำให้ฉันตื่นเต้นดี ฉันก็เลยเลือกทางนี้ล่ะค่ะ และเรามาเดิมพันด้วยกันว่า สุดท้ายแล้วคุณจะอยู่ฝ่ายฉัน หรือกลับไปยืนอยู่ที่เก่า ที่เป็นอย่างเดิม
เคลลิโรสได้ดินเนอร์กับคุณหญิงพิมพกา และคุณหญิงใหญ่ก็ทำให้เธอเปลี่ยนความคิดเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เธออยากจะรู้ความลับเกี่ยวกับเรื่องคดีการตายของพ่อของเธอ และอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับผบ.ตร.ว่าเขานั้นทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะโค่นเขาลงมา และจับเขาให้กระบวนการยุติธรรมที่พอจะเหลืออยู่ ลงโทษเขาตามกฎหมายเท่าที่ทำได้ แต่อีกใจหนึ่งของเธอ ความรู้สึกต่อหน้าที่การงานในตอนนี้ก็ค่อยๆเปลี่ยนไป แม้เธอรู้ว่าคุณหญิงใหญ่เป็นใคร เป็นเจ้าแม่ที่มีอิทธิพลขนาดไหน และมือของคุณหญิงใหญ่นั้นไม่ได้บริสุทธิ์อย่างแท้จริง แต่เคทลินโรสก็ไม่รู้ว่าทำไมตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกว่า เธอน่าจะยอมแลกได้ทุกอย่าง ทั้งตัวและหัวใจให้กับคุณหญิงคนนี้